สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้ผมพาทุกคนมาที่ตลาดนัดหน้าค่ายกิจสกลนะครับผม เป็นแหล่งรวมของกินที่หนึ่งของสกลนครเลยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับพี่ผมด้วย <laughs> อ่า วันนี้ผมจะพาทุกคนตะลุยกินเลยนะฮะ เราจะไม่เน้นข้าวนะครับ เราจะเน้นพวกพวกสตรีทฟู้ดครับผม
ก่อนเลยได้บ่เนี่ย
ร้านแรกก่อนเลยนะครับ
เอาเลยดิ
ซุกซุกแล้วครับไอ้
เตรียมเตรียม
กำลังจะเตรียม
โอ้เตรียมกันแม่นบ่ครับ
เตรียมเตรียมได้บ่ครับ
<laughs> ตอนนี้
ยังใส่กรอกอีสาน
พี่เขากำลังเตรียมของนะครับผม เอายี่สิบบาทนะครับไอ้ นี่พี่ขายมาโดนหรือเปล่าครับพี่
เพิ่งขายได้สี่ปีครับ
<laughs> กระโดนอยู่เนาะ
พึ่งพึ่งพึ่งใช้คำว่าพึ่งนะสี่ปีนะ
เออ
พี่เขาใช้คำว่าพึ่งนะครับ
นี่เราลูกค้ารายแรกนะครับของพี่เขา ร้าน
คือ
เหมือนคือจะมากดดันได้เขาเนาะ <laughs> คือเกิดมาเนี่ยก็เคยเห็นแล้วได้ตั้งแต่จำความได้เนี่ย เป็นตำนานดีๆนะ
บ่ค่ากันนาน
<laughs> เดี๋ยวทำไม
ไส้กรอกวุ้นเส้น
เออ
วุ้นเส้นบ้านเฮาเนาะมีมีข้าวนำมากดดันพ่อค้าขนาดเลยกู
ไม่เอา <laughs>
ต้องได้กินละมาทาวันนี้ละ
ครับ
มาเด้อครับอยู่อยู่ไสตลาดหน้าค่ายเนาะ
เออ
กดดันพ่อค้าก่อน โอ้ใหญ่ใหญ่ไม่ไม่ละสิบบาทป่ะครับ
สิบห้าพี่
โอ้ยสิบห้าลดราคาของเขาซื้อ ไม่ละสิบห้าครับใหญ่ๆ กินผู้เดียวบ่เบิดอะ ถ้าถ้าเฮากินแล้วเฮาวางไว้บ่เบิดแน่นอน
เออ
คนเดียว มาเลยครับผม
พูดไปเรื่อยอ่ะเราอ่ะ
ยังบ่ได้อยู่พ่อค้ากันยังบ่เอาให้อยู่ ใส่กรอกอีสานบ้านเฮานี่ละสุดยอดแล้ว ตัดแล้วเนาะ
เออ
ไอ้ว่าสิ
เป็นยัง
ให้เห็ดนะให้ กระดาษ
ราดน้ำจิ้มเลยนะ
ได้เลยครับผมพี่ น้ำจิ้มนี่เฮ็ดเองมั้งครับพี่
เฮ็ดเองครับ
ทำเองทุกอย่างเลย ยี่สิบบาท ครับ ชิมกันไว้
ชิมเลยป่ะครับ
ครับทานยัง <laughs> ชิมเลย มากินพัก ไห
อืม
รสชาติเป็นยังไง
สัมผัสได้เลยว่าเราอยู่ในแนวอีสานอะไร <laughs> ลวกปาก
นี่นะครับ ไส้กรอกอีสาน ในตำนาน อืม ฮอน
อืม กินที่ละหาได้อยู่ปะ
น่าจะบอกว่า อืมอร่อยดี ตอนนี้รีวิวไส้กรอกอีสานครับพอดีมาเจอพี่คนรู้จัก เป็นไงรสชาติพี่
เรียบร้อย
แซ่บ
ร้อน เรียบร้อย
ครับ ฝากฝากฝากร้านนะครับไว้
สามสิบ ร้านไส้กรอกอีสานนั้น เปิดสามสาขานะครับ
ครับแต่หลักๆหลักๆก็ขายอยู่นี่เนาะครับพี่
ครับผมแล้วก็บ้านธาตุ แล้วก็หน้าโรงพยาบาลนะครับ
โอเคครับพี่สำหรับใครที่อยากมากินก็มาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับผมครับผม ฮอทดอกแดงในตำนาน
โอเคได้
<laughs> ขายยังไงครับเนี่ย
ปลา
ชิ้นละบาทปลาระเบิด
ชิ้นละบาท
เอา ตัวนี้อย่างละสิบครับตัวนี้
ส่วนมากินกับสิกินอย่างเดียวนะ
ลั่นเลยครับผม
เอาเผ็ดหรือไม่เผ็ด
เอาผสมกันเลยครับ
ก็ข้างหน้ามีไหม
ครับ ครับผม กินดูนะครับรสชาติ ฮอทดอกแดงในตำนาน
ชาติ
รสชาติที่คุ้นเคยครับที่กินตั้งแต่เด็ก
อืมเด็กอีกแล้ว
ๆอันนี้น้ำจิ้มเผ็ดกับหวาน ร่วมกัน คักหลาย คือของที่มันถูกถูกมากนะครับผมถ้ามีเงินร้อยหนึ่งก็สามารถกินได้ทั้งห้าร้านเลยเพราะของถูกจริงถูกแล้วอร่อยด้วย เอาไอ้ที่มึงเนี่ย
กินเลยได้ปะ
กินเลยนะข้าวให้ ต้องกินหลายเนี่ย
แพ็คคู่ครับ
อืม เป็นไง
อืม บ่ค่อยสะใจปานใด
เป็นยังไงครับใส่ใจ
มันเต็มปาก <laughs> ยังบ่ค่อยลิ้มลิ้มรสชาติปานใด มีจักอัน
อืม
อืม ลูกชิ้นปลาระเบิด ชิ้นละบาทครับ
ครับผม
แม่ค้าการันตี
อร่อย
ผมกะการันตีเหมือนกัน <laughs> แซ่บครับ
ฝากฝากร้านหน่อยครับ ฝากร้านหน่อย
วางไม่เป็นนะคะ
<laughs> ก็ตลาดนัดหน้าค่ายนะครับ ชื่อชื่อร้านอะไรครับผม
เจยาจ้า
ชื่อร้านเจยานะครับผมก็มาตลาดใหญ่จันทร์พฤหัสเสาร์ครับ เริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นถึง สามทุ่ม
ทีเด็ดที่เด็ดสุดครับร้านนี้อ่ะบริทอดใส่กระทะครับ
ครับผม เออทอดใส่กระมัง
ทอดใส่กระมัง <laughs> ซ้ำใหญ่ครับ
<laughs> โอเคครับผม ครับ นี่ครับมาอีกร้านครับปลาหมึก
ย้อนไฟ
<laughs> ร้อนไหมครับพี่ ร้อนมากเลย
กินได้เลยป่ะครับเนี่ย
นี่นี่นี่ เอาไม้นี่ไม้นี่ ยี่สิบบาท
อืมยี่สิบบาท ยี่สิบบาท
สแกนจ่ายได้ไหมครับ ได้นะครับผม
ใส่เลยนะ
เอออุ่นก่อนอุ่นก่อน
มันยังไม่ได้สุกเลยเด้
เอาไปไม่สุก <laughs> นึกว่าซุกแล้ว
บ่แม่น ก้อยเลยเฮ้ย
ปกติ ปกติถ้ามาค่ำๆกว่านี้ร้านพี่เขาคนเยอะนะครับ ผมมาผมจะกินผมไม่ได้กินเลยเพราะว่าคนเยอะ <laughs> ครับสแกนนะครับพี่ ครับ เดี๋ยวชิมเลยครับ ชิม
มาจนจะอิ่มละ
<laughs> ชิมทุกร้านมือคือสั่นเลยเดี๋ยวนี้ อื
อืม
ม
แน่นครับ
แน่น
แม่ค้าเฉียบแน่น แซ่บครับน้ำจิ้มรสเด็ด โอ้เฮาแดดเหรอ รูดเลย
<laughs> รูดเลยเอารูดรูด เออ
โอ้บัลลั
<laughs> มาดูผมชิมดู ครับ อืมเตียน
อืม
เน้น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 
อืม
น้ำจิ้มพี่เขามันแบบมันเป็นซีฟู้ดจ๋าเลยมันมีความหวานกับความเผ็ดเข้ามาด้วย
อืม
เลยกลมกล่อมครับ อร่อยจริง
อืม อืมไหน
แจ่ม ฝากร้านนะครับพี่ ฝากร้านหน่อยครับ ฝากฝากร้านหน่อย
เอาเลยนี่ จัดให้ได้
<laughs>
ไข่ปิ้งทรงเครื่อง
ชื่อชื่อร้านเลยพี่
เจ้าเก่าสกลนคร
ก็ร้านปลาหมึกครับผมตลาดนัดหน้าค่ายครับ ก็เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นเนาะพี่
ครับผม
ถึงสองถึงสามทุ่มครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมากินได้ครับผม ขอบคุณครับพี่
ข้าวแดงนะครับขอบคุณครับ
ครับ วันนี้เขาเรียกว่า เกี๊ยวอะไรครับพี่
เอ่อ
ร้าน
มีเกี๊ยวหมูเด้งครับ
โอเกี๊ยวหมูเด้งใช่ไหมครับคนละชิ้นมันใหญ่
ใช่ครับมีสามรสชาติครับ คิดห้าบาท
ผมเอารวมกันยี่สิบบาทครับ
ได้ครับ
ครับผม
ไส้กรอกอีสานก็มา
กระเทียมเจียวน้ำจิ้มใส่เลยไหมครับ
ครับใส่เลยครับผม พี่จ่ายไปก่อน เดี๋ยวโอนให้
ยี่สิบบาทสุดท้ายเลยเนี่ย
เออ
จะได้
ครับครับผม
ขอบคุณครับ
อะไรบ้างนะครับพี่ปูอัด
มีเอ่อปูอัดสาหร่ายแล้วก็กุ้งครับ
ไปกินดูกัน นี่ครับครับโตโต
สั่งรวมมันบ่นี่
รวม
รถยังนี่ที่กินอยู่นี่บ่นี่
รวมจะเป็นปูอัด ก็จะของพี่เขาจริงๆครับ คือ มันไม่ได้มีแต่แป้งครับแต่ว่าเนื้อข้างในมันเต็มๆเลย
ใหญ่ครับครับ
อืม
เต็ม
ใช่ไหม
เต็มคำรสชาติแบบ
คือของพี่เขามันไม่ได้มีแต่แป้งไงมันมีเนื้อข้างในด้วย
อืม น้ำจิ้มเดี๋ยวเข้มขึ้นมาอีกโอเคครับ เนี่ยครับ
ฝากฝากร้านหน่อยครับพี่
ครับเอ่อ แวะมาได้นะครับมารุมมาตุ้มเกี๊ยวเด้งครับ
ครับผม เปิดเปิดวันไหนบ้างครับพี่
ครับจะมาหน้าค่ายทุกๆวันเสาร์กับวันจันทร์ครับ
อ๋อโอเคครับผม
แต่ปกติก็จะวิ่งโซนเอ่อสกลนครแล้วก็นครพนมครับ
อ๋อครับสำหรับใครผ่านไปผ่านมาตลาดนัดหน้าค่ายสกลนะครับอุดหนุนพี่เขาได้ครับผม ครับผมขอบคุณครับครกครับขนมครก ขายยังไงครับ
ชุดละยี่สิบบาท
ชุดยี่สิบบาทใช่ไหมครับ เอาชุดหนึ่งครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอลงกะทิแป๊บนึงนะคะ คุณลูกค้า
โอ้มีนมกะทิด้วย
อ่าลงกะทิก่อนค่ะ
เขาเอิ้นขนมครกหยังครับเนี่ย
กับขนมครกเนี่ยนะขนมครกอย่างด้วย
ไม่ไม่ไม่แบบไอ้นี่นะ โอ้ก็คือเป็นแป้งแล้วก็เป็นเครื่องใช่ไหม
อ๋อกะทิ
กะทิเป็นกะทิ
นี่เออ
เขาเรียกว่าขนมครกอะไรเนาะขนมครกยกล้อหรือเปล่าเนาะ
อ๋อน่าน่าจะใช่ครับ ปึ๊บ กลับมาตบท้ายด้วยของหวานครับ ตัวไหนก็ได้ครับเอามาหนึ่งกล่องนะครับ
ตัวนี้แหละ
ร้อนๆเลยนะคะ
ร้อนๆอืม
เดี๋ยวเราจะกินตรงนี้นะครับ
อันนี้แถมให้ชิมนะคะ
น้ำ
โอ้แถมมาชิมด้วย
ยี่สิบบาทค่ะไม่ขายแพง
ครับเดี๋ยวสแกนจ่ายครับ
อันนั้นเออเออลูกค้ามามาซื้อ
ขนมครก
อ่ะได้มาแล้ว
หลายๆเด้อจ้า
เจียงเจียง
ชิมเนาะ
นนมครกหน้าค่ายจ้า
กินแบบ หน้า อย่างวะปักชลีครับ
มัสลีแปลเป็นไทยนู่นเป็นคืออย่างมัสลีเนี่ย
เข่าเข่าบ่พอดีเข่าบ่พอดีข้าวโพด
อืมมันก็ยังวนไปคือเก่าแหละมันก็บ่รู้เรื่องอ่ะ
ข้าวโพดครับผม ข้าวโพดซูเปอร์
เออเอากินเถอะ <laughs> ถ่ายอยู่ดิ
อืม
เป็นไง
ยังบ่รู้รสชาติปานใด
เอาต้องกินอีกคำนึงครับ
เอากินรอบสองเลยค่ะ
กินคำสอง
ขอเบิ้ล มัน
มันอยู่บอกคะ
อืมทุกเม็ดครับ
ผม
ดูดูดูครับ
เอาเลยค่ะ แล้วลูกค้ามาซื้อให้หลายๆเลยเด้อจ้า
เดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวรีวิว ได้ได้ครับผมรีวิว
อืม
ใกล้โคตร ด้วยครับคือมันมีหน้าด้วยครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นฟักทองเนาะ ไปกินเลย อืม คือมันมีรสชาติของฟักทองนะครับมันไม่เหมือนที่อื่นคือที่อื่นมันจะมีแต่กะทิ
ยี่สิบค่ะ
อืมอร่อยนะครับมีรสชาติฟักทองด้วย อืมถือว่าดีนะครับคุ้มค่ายี่สิบบาทเองไม่แพง ฝากฝากร้านนะครับ
อันร้านขนมครกเกียวบรินก็ได้จ้า
โอเคครับผมเปิดจะโมงครับจะโมงครับ
เปิดบ่ายบ่ายสองค่ะบ่ายสองจนฮอดสองทุ่มครึ่งค่ะ
อ๋ออยู่ตลาดนัดตลาดนัดหน้าค่ายครับผม
จ้า
ผ่านไปผ่านมาแวะกันได้ครับ ครับผมขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราเดินหาร้านน้ำกันครับพอดี คอแห้งบอกไม่คอแห้งย้อนกินข้าวเลย
อืมทั้งฮ้อน
อืมเบ้าไหล
ทั้งเว้าหลาย กินกินนี่น้ำห้างค่ะ
เดี๋ยวหาร้านน้ำกันครับ
หากินน้ำบัดเนี่ย
ครับร้านน้ำเจอแล้วครับ
รับอะไรดีคะ รับอะไรเลือกดูก่อนได้ค่ะหล่อกินฟรีหน้าตาดีเราให้เยอะนะ
ย่างผ่านมาตั้ง นะ
อ๋อแบบแบบผมนี่ผ่านไหมพี่
คะเออ ผ่านค่ะ
ผ่านไหม
อืม
ผ่านไปเลย
แต่ว่า
อืมโอ้โห
จริงๆมาสะดุดตรงแม่ค้ากับลูกค้า
มีอะไรเพิ่มอีกไหม
นี่ครับ
ลูกค้าสวยนะคะ ร้านเราเราเน้นหน้าตาลูกค้ามากขอบคุณนะคะ
โอ้
เพิ่นเพิ่นกินน้ำยังครับ
น้ำลำไยค่ะ
มา จ่ายเงินให้เพื่อนเลยไหม
เพิ่นกินน้ำลำไย
อันนี้อันนี้แก้วเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้จะเป็นแก้วละยี่สิบห้าค่ะ อันนี้จะเป็นลอดช่องสิงคโปร์กะทิสด เอาแก้วมาแก้วหนึ่ง เก๊กฮวยหนึ่งยี่สิบห้าบาทค่ะ
ผมเอาเก๊กฮวยเหมือนกันครับ
อันนี้คือกระเจี๊ยบบ่ครับ
ครับ อันนี้จะเป็นกระเจี๊ยบครับ
เอาเอากระเจี๊ยบครับ
ได้ครับรอพี่สักครู่ครับ
น้องมาซื้อน้ำเลยครับน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พี่ให้พี่ของพี่จ่ายให้
เอา อย่าไปชอบอีกู
<laughs>
เงินเรามัน รับอะไรเลือกดูก่อนได้ค่ะ
เป็นไงครับรสชาติ
ดูดแล้วฟินครับ น้ำกระเจี๊ยบหวานเปรี้ยวนิดๆบวกกับหวานนิด
เออ อันนี้น้ำอะไรนะเก๊กฮวย
ๆรสชาติคือเบียร์ปะ
ชื่นใจ บ่ป่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องกินยำแมลงอะไร
<laughs>
อร่อยหวานชื่นใจครับผม
นี่ มันต้อง
ได้กินเก๊กฮวยอ่อนๆฝากร้านหน่อยครับพี่
ฝากร้านด้วยนะคะ ร้านป้าซับขนมหวานค่ะ จะอยู่ที่ตลาดนัดต้นตลาดนัดหน้าค่ายนะคะ
อ่าครับ เปิด
น้ำค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
เปิดตั้งแต่สี่โมงถึงสองทุ่มค่ะลูกค้า
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
แล้วช่องหนึ่ง
โอเคครับทุกคนก็อิ่มแล้วครับ กินต่อไม่ไหวแล้ว คืออิ่ม อิ่มมาก หลายแห้งของคุณนะ เดี๋ยวเจอกัน
จักสิกินอันไหนก่อนครับ
เออ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณน้องใส่ที่พามากินครับ อย่างน้อยๆก็กินมาเบิดก็ได้ถือกลับบ้านละครับ
เออ ฝากลูกฝากเมียเนาะ
นี่แหละที่เด็ด
<laughs> โอเคครับผม อยากให้เราไปไหน อยากให้เราทำอะไรก็บอกได้ครับ ถ้าไปได้ก็ไป ทำได้ก็ทำ โอเคครับผม
เยี่ยม
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ